อ๋อเป็นไงเมื่อหนุ่ม มันแพ้ใหญ่เขาไหม
เสียดายเสียดายเวทไปร้อง
ไม่ใหญ่ เออ
ผมมาครั้งแรกไงผมไม่รู้ว่ากลัวน้องมันกลัวน้องมันต่อยไม่ได้
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าสี่สามก็ได้ผมไม่กลัวน้องมันต่อยไม่ได้แล้วผมไม่คิดว่าเขาเห็นเขาบอกตอนแรกไม่ใหญ่มากไม่ยาวก็ไม่เขาอ่ะ
เออ ใหญ่
มาโอ้โห
ใหญ่กว่า
แล้วเวทผมไปปล่อยสี่สี่โลเอง
เออเพราะว่าเพราะว่ามันบดไปบดมาแล้วความความแข็งอะสู้ไม่ได้นะ
ไปปล่อย แต่เด็กมันต่อยดีมากนะผมว่า
เออต่อยดีต่อยดีแต่มันพอโดนไปแล้วมันยุบเพราะว่าตัวมันตัวเล็กไงเห็นไหม
ยุบเล็ก
แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้แจ้ง
น้ำหนักปล่อยอยู่สี่สี่โลนี่ผมก็กลัวเด็กไม่มีแรงไม่เคยต่อยกลางวันไม่เคยทำอะไรเลย
ออกจอข้างแรกไปเนี่ย
ครั้งแรกมากรุงเทพครั้งแรกเลยนี่มา
อ๋อโอ้นี่ขอโทษขอโพยกันเลย
นี่ถามโอมากรุงเทพครั้งแรก
เออโอเคไม่เป็นไร
ผมเรียกครั้งแรกครับพี่
นี่ นี่เอ๊ะใช่ใช่
ถามโอได้เลย
ก่อนเนี่ยชื่อกุมารทองปอบุญจิ้น
อ่านี่
ยอดกุมารยอดกุมารยอดกุมาร
อ่านี่ครับ ความใหญ่ต่างกันนะประมาณนี้เอาแล้วไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ก็
ก็พี่ผมหนักกลัวมันต่อยไม่ได้ โอ้ย
วันนี้ก็ถือว่ามา
กลัวมันต่อยไม่ไหว
ถึงมันถึงก็ถึงก็แพ้ก็จริงแต่เราก็ชกติดตาหลายๆคนติดตาเซียนมวยนะ
เราก็เห็นต่อยบ่าย กูแต่มันต่อยดีมาก
เราอาจจะเสียเปรียบเวทนิดนึงแล้วก็ความสูงนิดนึง
มันไม่กัดเนาะ
ไม่เป็นไรน้องชายเอาใหม่ สู้ๆรอบหน้าฝากฝากติดตามฝากติดตามน้องหน่อยฝากติดตาม
ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
โอโอเคนะอ่าสู้ๆน้องชายสู้ๆโอเคครับครับ นี่เบอร์หนึ่งนะฮะ เกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอดนะ โอเคไหม
รับตีนซ้ายเยอะ ผมเจ็บแขนเลยบังไม่แน่นเอง
โอเคไหม เอายังอ่าโอเคมาไอ้เป๊ปซี่คุยกันหน่อย โอ้เป็นไงน้องชายวันนี้ ไม่รู้มันยังไงเออแรกแรกมันยังไงมัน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 อืดไปหรือมันยังไง
บอกให้ดึงราคาไว้ครับ
อ๋อดึงราคานะอ๋อใครพี่โอสั่งหรือว่า ลูกพี่สั่ง ลูกพี่นะเวลาขึ้นมานี่สองหนึ่งมันแพงนะมันต่อไม่ไหวอ่ะก็พลิกไปพลิกมาคิดว่าเราวันนี้เราชนะเขาลูกไหนเราว่าตัวใหญ่กว่าไหมหรือว่ายังไง เข่าเนี่ยคือเวลาเขากดแล้วเป็นไงบ้างมันนิ่มไหม มันอ่อนยุบย่าไปหมดเลย กินสบาย
เข้ายกแรกไม่ใช่น้องถามว่าเข้าวงในเขาแข็งไหมแข็งแข็งครับพี่อ่าที่ผายแล้ว
อ่า ตกลงแข็งหรือไม่แข็ง
แข็งไหมของเขาแข็งไหม
ไม่ค่อยแข็งนะ
ไล่ไปไล่มา
เออเอานี่ชนะมากี่ไฟต์แล้ว ตะกี่ไฟต์ได้เบ็ดเสร็จ
ชนะสามแพ้หนึ่งแพ้รักคุณหลวง
อ๋อนี่ก็ถือว่า happy ไหมวันนี้ มีอาจงอาชีพสักก้อนสองก้อนไหมมีไหม
แกหนึ่งหมื่นเจ๊หนึ่งหมื่น
อ๋อก็สองหมื่นแล้วพอแล้วเอาละวันนี้ขอบคุณใครมั่ง
ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านที่ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้
อ่า
มาแล้วพี่
เออเดี๋ยววิทอนว่าไงเด็กคนนี้อนาคตมองยังไงบ้าง
ถ้าไม่เกเรก่อนนะไปได้ไปได้ยาว
อ๋อนี่ดักคอเลยเหรอดักคอดักคอไว้เลยเหรอ
แต่ถ้าถ้าเรื่องมากก็เทกบาล
อ๋อ
กันไม่ได้
นี่อยู่กับพี่ทอนมากี่ปีแล้วตั้งแต่
เด็กๆครับ
ตั้งแต่อย่าอย่าบอกแบบบอกนะ
ครับ
ประมาณกี่ขวบ
ปปสามครับ
ปปสามประมาณนี้ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์ม
ครับครับ ปสามปสี่ประมาณนั้นคนจำไม่
ฮอตตลอดนะ
ครับครับครับ
ถ้ามีวินงวินัยเนี่ยอนาคตเงินแสนมีแน่นอน
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ละ
อ่าพูดหน่อยพูดหน่อย
เรียน เรียนหนังสือก็เก่งอันดับหนึ่งมาตลอดได้ได้ทุนทุกปีเทอม
โอ้ ลูกรักไหมเนี่ย
ครับครับครับ
ลูกรักนะ
ครับครับ
อ่าพี่ธรฝากอะไรถึงแฟนมวยของอ่าอ่าซูจิบะหมี่เกี๊ยวหน่อย
ก็ขอฝากเชียร์ค่ายเล็กๆนะครับซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับทำมวยมาสู้ครับ รับรองว่าไม่ไม่หักหลังทรยศแฟนมวยแน่นอนครับ
โอเคของมากครับพี่ธรอ่านี่ทีมงานครับนี่เป๊ปซี่นี่มีโอโครานี่ก็ทีมงานนี่เทรนเนอร์เฮ้ยนี่นี่ชกมวยมาเนี่ย ชกอ่า เออโอเคครับที่ทีมงานทีมงานทีมงานเอาเลยครับทีม ทีมงานนะโอเคครับขอบคุณครับผม